มาดูกันอีกหนึ่งเรื่อง เรื่องตรงนี้เลยนะครับ แฮนเดิล นะครับ หลายๆคนเริ่มหงุดหงิดกับ แฮนเดิล แล้วนะฮะ เพราะว่าเวลาไปคอมเมนต์เพื่อนนะครับ มันไม่บอกชื่อช่องเรานะครับ แต่มันจะบอกเป็น แฮนเดิล ที่ระบบ YouTube ทำให้เราเองนะครับ ที่จะเป็นคำลักษณะนี้เลย @user นะครับ แล้วก็ตัวอักษรต่างๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำทำไม จะไปเลียนแบบ Twitter ทำไม จะไปเลียนแบบ TikTok ทำไมนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราจะแก้ไขตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นชื่อของเรานะครับ แต่ก็ยุ่งยากในการแก้ไขเหมือนกัน เพราะว่าใช้ได้เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ อย่างช่องผมเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ จะทำชื่อช่องให้มันเป็นภาษาอังกฤษ มันก็ยาวเยินเยอะใช่ไหมทำอย่างไรจะให้เขารู้จักเรานะครับ ว่า แฮนเดิล ของเรา คือช่องไหนช่องหลักของเรานะครับ เขาจะได้รู้จักช่องเรานะครับคลิกปรับแต่งช่องนะครับ คลิกปรับแต่งช่องนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ ข้อมูลพื้นฐานนะครับ คลิกเข้าไปมันก็จะอยู่ในส่วนที่2เลยนะครับส่วนแรกชื่อเป็นภาษาชื่อช่องเรานะครับ จะภาษาไทยภาษาอังกฤษก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เลย ตรง แฮนเดิล นะครับ ผมจะให้คนรู้จักผมง่ายๆในภาษาอังกฤษ ผมก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะครับผมจะใช้คำว่าทิดจุกนะครับ สะกดตามความคิดของผมนะครับ ผมไม่ได้ภาษาอังกฤษนะครับ TIS แล้วกัน ทิส ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ JOOK ทิดจุก หรือจะเป็นพิมพ์ภาษาชื่อของเรานะครับชื่อของเราเองที่เป็นภาษาอังกฤษก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้ามันพิมพ์แล้วไม่ได้ก็ใส่ตัวเลขเข้าไป เพิ่มเติมข้างหลังนะครับ เมื่อเครื่องหมายถูกสีเขียวขึ้นมา ก็เป็นว่าใช้ได้ตามความคิดของผมนะอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วเราก็คลิกเผยแพร่ แล้วเราก็ไปดูที่ช่องของเรานะครับ ว่าเผยแพร่แล้วเป็นอย่างไร นี่นะครับ มันจะมาเลยแอดทิดจุกนะฮะ เป็นลักษณะนี้นะครับ ลองไปแก้ไขกันดูเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ